สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพย์อยู่ที่ตำบลหนองราชวัตรนะคะ พามาดูเนื้อที่ด้วยกันสามแปลงนะคะ แปลงแรกซึ่งอยู่ติดถนนนะคะ อันนี้เป็นถนนสาธารณะนะคะ แปลงแรกเนื้อที่สามไร่นะคะ สามไร่อันนี้ลูกค้าปิดงานไปแล้วนะคะ จากทิพย์ยืนอยู่หน้าที่แปลงแปลงที่นะคะ มีด้วยกันสามโฉนดโฉนดแรกสามไร่นะคะโฉนดที่สองเราจะเข้าไปจากจุดที่ทิพย์ยืนนะคะ อันนี้หน้าที่หน้าแปลงนะคะ จุดที่ทิพย์ยืนนี่ทางเจ้าของเขาจะทำเอ่อทางเข้าไปฉีกเป็นสาธารณะกว้างหกเมตรนะคะ เพื่อให้ลูกค้าแปลงด้านใน แปลงด้านในเหลือโฉนดเอ่อแปลงซ้ายมือสิบสองไร่นะคะ อันนี้เราจะทำทางเข้ามากว้างหกเมตรนะคะ ฉีกเป็นสาธารณะ แปลงขวามือแปลงแรกสามไร่นี้ปิดงานไปแล้วนะคะมีลูกค้าปิดซื้อไปแล้วนะคะ แต่เราจะทำทางสาธารณะเข้ามากว้างหกเมตรนะคะ ลึกลงไปถึงแปลงที่สองที่สามนะคะ แปลงขวามือ เป็นโฉนดสิบสองไร่นะคะหนึ่งแปลงซ้ายมือ ซ้ายมือของถนนก็เป็นอีกหนึ่งโฉนดนะคะสิบสองไร่ ขายในราคาไร่ละหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะคะตำบลหนองราชวัตรอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรี ลูกค้าท่านใดที่สนใจที่นาสำหรับทำโคกหนองนา เก็บไว้เก็งกำไรทำที่พักผ่อนแบ่งล็อกขายนะคะ ไฟฟ้าประปาพร้อมนะคะ มีชุมชนมีเพื่อนบ้านนะคะ แปลงขวามือก็สิบสองไร่นะคะ แปลงซ้ายมือก็สิบสองไร่ ทั้งหมดสามโฉนดโฉนดแรกที่ติดถนนด้านหน้าสาธารณะสามไร่นั้น ลูกค้าปิดงานไปแล้วนะคะ แล้วเราทำทางเข้ามาถึงโฉนดซ้ายฝาเอ่อกว้างหกเมตรนะคะ ถึงถึงหน้าแปลงของโฉนดสิบสองไร่ทั้งขวาทั้งซ้ายนะคะ เราขายไร่ละหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะคะ บรรยากาศดีไฟฟ้าประปาพร้อมมีชุมชนมีเพื่อนบ้านนะคะ เดี๋ยวที่พาเดินดู อันนี้มันเป็นที่นานะคะ ด้านหน้าที่ก็มีชุมชนไฟฟ้าประปานะคะ เพื่อนบ้านก็ทำเกษตรกรปลูกใบกระท่อมนะคะ ของโครงการ เอาไว้ขาย มีสวนมะพร้าวอ่อนนะคะ บรรยากาศร่มรื่นนะคะ เนื้อที่เหลือสองโฉนดนะคะโฉนดละสิบสองไร่ เราทำทางสาธารณะเข้ามากว้างหกเมตรนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อนัดดูที่ได้ทุกวันนะคะ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด ทิปนะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้ที่แปลง ใหญ่ๆสำหรับการลงทุนซื้อเก็บไว้เก็งกำไร จัดสรรล็อก สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด ได้นะคะ สวัสดีค่ะ